มันดูดิมันเอาเจฟจาก Marvel Rivals มา <laughs> แล้วมาลงใน Roblox อ่ะมันไม่โดนลบหรอวะแม่งแล้วแม่งขายแพงด้วยนะ185 Robux มั้งผมไปซื้อมาต้องมีคนรู้จักมั้งแหละตัวละครเนี่ยเกมแม่งดัง
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฮะ อ๋อ อ๋อ อ้ายพูดอะไรอย่าฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แม่งเอ้ยโปรแกรมเสียงโคตรเยอะเลยอ่ะฟังไม่รู้เรื่องอ่ะอ้าย อะไรแมวกลม <laughs> มาว่าคนอื่นกิ้งก่าโกรธมากนี่คือฉลามนะแต่มีขา มีเพื่อนแล้วเนี่ย โอ้โหหล่อซะด้วย
อุ๊ยสลาม
นี่อย่ามายุ่งอย่าไปหาคนอื่นบร เนี่ยหาคนอื่นก่อน คนอื่นอยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวเขาทำอะไรกันตรงเนี้ย
แหงหลุม
ตั้งแต่แมปแม่งปล่อยให้เดินทั่วนี่แมปแม่งใหญ่ขึ้นจัดเลยเดินแบบ เดินขึ้นภูเขากันเป็นว่าเล่นเลยทางเดินมีไม่ค่อยจะเดินกัน แล้วผมก็หาคนไม่ค่อยจะเจอแล้วด้วย <laughs> สวัสดีครับ
โอ้โห เสียงโคตรแมวเลยอ่ะพี่
ลูกไก่ไปไหนวะโอ้ย
มันเขี้ยวอ่ะแม่ง
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
มันเขี้ยวอ่ะแม่ง ประชดมันเลยเปิดอู่ซ่อมรถ
ก็ลองถามมันดู
แล้วก็ประสบความสำเร็จ
นิดเดียว
ไม่กากเฮียเติมเยอะแต่ไม่กาก ใช้ไม้โทรศัพท์
เติมพอประมาณครับ
ไม้หูฟัง20 บาทปะเนี่ย
เอ้ยของกูยี่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอันนั้นเมื่อก่อน
แต่ของกู39เอาแค่นี้แหละ
โอ้โห
ยุกยุก ฮะนี่เหมือนคนที่เป็นแอดมินเลยอะถ้าจำไม่ผิดนะ
เฮ้ย
คนตรงหน้าฉันถูกระเบิดตรงใช่แล้วเขาก็ไปละ
โอ้โห ชื่อบนหัวมันโอ้โห
สำคัญตัว อุ้ยพี่หลาบ
ที่ตรงชื่อที่จะแบนอะ กดตรงชื่อที่จะแบนแล้วไงต่อ
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะน่าเสียใจ ส่งมัน
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
เหมียว
โลมาจะสุดแล้วนะครับโลมาจะสุด
แมว
ใช่เปล่าทำไมมีหางแบบปลา
แมวที่เอ้าแมวก็มีหางนะ
พิมพ์จุดมาหน่อยพิมพ์จุดมาหน่อย
ตัวอะไรพี่อันนี้ตัวอะไร
ให้ถ่าย
กระปอม
โคตรเฟี้ยวอ่ะกระปอม แล้วลิ้นใส่แม่งเลย ไหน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 คนไหนคนไหน มายืนตรงนี้ดิ คนไหนคนไหนคนไหน คนไหน
ฆ่าตัวตายแล้วนะ
คนไหนคนไหน
คนตัวแดง
ตัวแดง
ตัวแดงทั้งตัวเลย
เงินกับชุดพระ
ตัวแดงแดง
เออมันชอบมาเปิดเพลงอัดใส่เราอ่ะ
ตัวแดงเหรอตัวแดงเหรออ่ะดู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 ตัวแดงดีๆนะดูนะดูนะ ดูนะ น่าหายไปละ
อันนี้หนูถือเขาทำไมคะ อันนี้หนูจะดื้อใส่พี่เหรอคะอย่าดื้อนะคะบี อย่าดื้อนะคะ อย่าดื้อสิคะบีไปไหนคะเนี่ย ไปไหนคะไปไหนคะ
เป็นไรกูเยอะจังวะ
อย่าทำเด็ก
เดี๋ยว
ค่ะสวัสดีค่ะ เสียงหนูน่ารักนะพี่ขอดม ลองนั้นของหนูอีกได้ไหมคะ ได้ไหมได้ไหม
ระเบิดไปดีปะ
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
เอ้ย
ไอ้ อ้าวเอ้ย
เอ้ย
หนูทำอะไรเนี่ยหนูฮะ หนูดื้อเหรอคะ หนูดื้อเหรอคะ
ตี
หนูอย่าดื้อค่ะหนูอย่าดื้อค่ะ
ระเบิดตาย
ส้มตำส้มตำเห็นไหม
อ๋อส้มตำ แม่ คืออะไรนะสำ
แม่งเห็นเขาคุยกันอยู่เป็นสุขเราแม่งไม่ใช่แนวเลยวะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ผมน่าจะพูดคำต้องห้ามด้วยแหละสำอะ ระเบิดเลย
เดี๋ยวครับคุณหนูอยู่ไหมครับคุณหนู
ไม่มีพี่ไม่มี
เย่
แต่ตอนเนี้ยโคตรไร้หิม
อะไรพี่
ชุดแม่ง
ตัวเล็กน่ารัก ชอบเลยหิวแล้วอ่ะอยากกินฉลามย่าง
เรียบร้อยพี่
ผมขอโทษพี่
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เอ้ยมึงช่วยกูหาตัวชื่อเจ้าดิ
หาเองดิควาย
กรุณาใช้คำพูดสุภาพด้วยนะครับ
ปลาหาแม่มึงไง
เฮ้ยพี่ชายโหดจังอ่ะ
พี่ปริโอเฮ้ยพี่ pariwat พี่
เฮ้ย
พี่ครับ
ว่าไง pedophobia
pedophobia ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
มีแต่ pedophile หรือเปล่า
อ๋อ
พี่ดีเขาพูด pedophobia
พี่ดำพี่
ไหนวะนี่มันอยู่ฝั่งโน้นนู่น
ว่าครับน้องดำเหมือนกัน
รักนะครับพี่ดำจุ๊บมั่ว
โหลครับพี่สาวครับชอบเปิดอารมณ์เลยอ่ะ
แลบนี่เขินตัวแดง
เชี่ย
ชอบพี่อะ
แคลเซียมมีอารมณ์
ต่อแถวไม่รั่วแต่ผมมุดแล้วอ่ะ
แคลเซียมแบบเพิ่งออกมาจากลงไอ้นั่นลงเมนอ่ะ
กระดูกดำนี่อะไรมะเร็งปอด
ไอ้กระดูกดำด่ากูเนี่ยไอ้กระดูกดำด่า
นายด่าพี่เราเหรอ
ไอ้มันด่ากู
ไปครับไปครับ
เมื่อกี้กับออโต้ไม่นอนแล้ว
จริง
เขาไทยไหม
ไอ้
ไปแล้วขอโทษด้วยพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเลื้อนพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่รู้ว่าพี่อยู่ที่อย่าแบนผมนะพี่
อะไรวะ
พี่ผมขอโทษนะพี่
ไม่มีตังค์
อย่าแบนผมนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่
ขอโทษเขาดีๆขอโทษเขาดี
ไม่ผม
ขอโทษพี่มะเร็งปอดเร็ว
ๆชื่อมึงก็เกิดมาจากผู้หญิงมึงก็เกิดมาจากผู้หญิงมึงยังจะด่าผู้หญิงอีกเหรอวะ
เนี่ยด่าพี่มะเร็งปอดไว้อะขอโทษเขาด้วย
โอ้โห
นี่ครับ
เฮ้ยผมขอโทษนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่เมื่อกี้
โดนแบนแน่
เอ้ยเขาหลุ
โดนกูหลอก
กูลืมรายงานมึงแล้วด้วยอุ้ย
ไหวให้แม่งโดนแบนคนเดียว เราต้องเอาตัวรอดมันมีอยู่ในมันแบนคนมันสั่ง
เอ้ยทิ้งเพื่อนเลยนะทิ้งเพื่อนเลยนะ
โอ้ยสัตว์
เดี๋ยว
นั่นแหละตามนั้นแหละน้อง
ทิ้งเพื่อนเลยนะ
นี่นะเนี่ย
ยังไงจุ
ปาเกมแม่อุ้ย
ไป
ไม่ได้ตั้งใจพี่
ตัวอันตรายตัวอันตราย ไปน้อง
ไอ้เหี้ยเลื่อนแล้วทิ้งเพื่อนเลยโอ้โห
นินทากูเหรอ
พอดีไม่ได้อยู่ในสายตา
อะไรนะ
ลิ้นนะด้วย
ไอ้ต้าหนักเลยไอ้เชี่ย
ไม่เห็นอ่ะพอดีไม่ได้อยู่ในสายตา
หัวโล้นไป
โอ้ยเหี้ย
ไม่เห็นต้องปิดบังเลยแค่ใส่วิกผม
เอาที่เอาผมคืนมา
ไม่ให้ไม่อยู่ในสายตา
อยู่ค่ะอยู่ในสายตาค่ะ
เฮ้ยผมไม่มี รูปร่างผมมันมีคนที่ไหนอ่ะ
แล้วผม
ผมไม่รู้โอ้จะไปรู้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
สอนไม่ดีเลยไอ้สัตว์
ไม่ผมไม่ใช้คำหยาบคายครับผมที่บ้านสอนมาดีครับ
พูดด้วยรู้ด้วยไอ้สัตว์
อะไรครับผมไม่มีศาสนาบทอะไรเนี่ย
ไอ้นับถือซาตานเหรอ
นับถือซาตานผมกรีดแขนตัวเองเป็นรูป
โอเค
สลามอะลัยกุม
เล่นเข้า
ผมได้ผมคืนแล้วค่ะ ผมได้ผมคืนแล้ว
โคตรเฟี้ยว เอาออกอีกสักรอบไหมอ่ะ
ไม่ พอแล้ว
กินผมแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ผิวตัวละครมันขาวหรอกนะ
บูลลี่อ่ะ แหม ตัวเองก็ฟ้า
โทษทีลูกหลานอวตาร
ทำไมเธอทำงี้
ช่วงพาไปแล้วออกกระทืบไม่หรอ
ฮัลโหลควายมึงจะต่อยเปล่าไอ้สัตว์
ไอ้นี่อีกแล้ว
ต่อยเปล่า
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เหี้ยมึงจะช่วยเพื่อนมึงปะ
ไม่ต่อยครับไม่ต่อย
ไอ้
เราไม่อยากแบบ10อันดับการต่อสู้ที่ดีที่สุด ใน YouTube อันดับที่1ชิคกี้พายต่อสู้กับนินจา
กดเฟี้ยว
เมื่อวานบอกเองไม่ใช่หรอว่าตัวเองเป็นนินจาไอ้ทุยชิคกี้พายอ่ะ
ใช่ไงแต่วันนี้เป็น My Mate Nate
เออ ไหนพูด
ก็เมื่อวานมีคนบอกเราว่าเราเป็น My Mate Nate แล้วก็เลยบอกว่าเราเป็นชิคกี้พายวันนี้มีคนบอกว่าเราเป็นชิคกี้พายแล้วก็เลยบอกว่าวันนี้เราเป็น My Mate Nate
แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้บอกว่าเหมือนทั้งชิคกี้พายเหมือนทั้ง My Mate Nate แล้วอะ
เราก็จะบอกว่า ฉันคือโนวา